ยอดขุนโจรโกวเล้ง น.นพรัตน์ ปริศนายากเข้าใจ ทะเลสาบไซโอใต้แสงจันทร์ยังคงอ่อนช้อยงดงามไม่ว่าเรื่องราวใดล้วนไม่อาจเปลี่ยนแปลงมัน เช่นเดียวกับที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงฮวงซี่เนี้ยตลอดกาล หัวใจของฮวงซี่เนี้ยยังเต้นถี่เร็ว หัวใจของนางไม่ใช่เต้นเพราะการต่อสู้เมื่อครู่ หากแต่เห็นเซียวจับอิดหนึ่งประคองเปียเปียขึ้นสู่ชั้นบน หัวใจของนางค่อยเต้นถี่เร็วขึ้นมา นางจะอย่างไรเป็นสตรีนางหนึ่งไม่ว่าเป็นสตรีที่ยิ่งใหญ่เพียงไหนยังคงเป็นสตรี นางสามารถเสียสละตัวเองเพื่อผู้อื่นแต่นางไม่สามารถควบคุมความรู้สึกของตัวเองได้ ในโลกมีสักกี่คนที่สามารถควบคุมความรู้สึกตัวเอง ในใจซิมเปียกุลมีรสชาติอย่างไรฮวงซี่เนี้ยฝืนยิ้มกล่าวเบาๆว่า หากท่านรู้จักเปียเปียท่านจะทราบว่านางไม่เพียงเป็นสตรีที่น่ารักมิหนำซ้ำยังเป็นสตรีที่น่าเวทนา ซิมเปียกุลเหม่อมองไปที่ไกลตาหัวใจก็คล้ายลอยล่องไปที่ห่างไกล ผ่านไปเนิ่นนานค่อยก้มศีรษะกล่าวว่า ข้าพเจ้าทราบ ตอนนี้พวกเราขึ้นไปหาเขาดีหรือไม่ ซิมเปียกุลรีรอลังเลหาได้ตอบคำไม่ ห่วงซี่เนี้ยก็ไม่ได้ถามต่อทั้งนี้เพราะนางพลันพบเห็นเฮงแม่ เดินออกจากห้องท้องเรือเดินตรงเข้าหาพวกนาง นางไม่มุ่งหวังให้มันเสาะหาพวกนางแต่เฮงแม่เดินถึงเบื้องหน้านางแล้วสายตากลับสอดสายสำรวจมองห่วงซี่เนี้ยอดถามไม่ได้ว่า ท่านหาอะไร เฮงแม่กล่าวว่าเล่ายี่ของพวกเรา ห่วงซี่เนี้ยเหลียวหน้ามองค่อยพบว่านักศึกษาทวงชีวิตซือชิวซัว ไม่ได้อยู่ที่ด้านหลังนางแต่แรกเรือโดยสารที่เมื่อครู่ถูกคนชุดเขียวลึกลับดึงดูดกลับมา ยามนี้ลอยล่องกลับไปยังกลางทะเลสาบอีกครา ผู้คนที่หัวเรืออย่างน้อยมีอยู่กว่าครึ่งหนึ่งที่จากไปแล้ว ผู้คนที่หลงเหลืออยู่บางคนยืนพิงราวลูกกรงแซงพักผ่อน บางคนกำลังดื่มสุรา สุราอาหารที่ดื่มกินไม่ทราบเป็นเจ้าภาพจัดเตรียมให้แก่พวกมันหรือว่าเป็นพวกมันพกนำมาเอง เฮงแม่ถามอีกว่า สื่อเล่ายี่เล่า ห่วงซี่เนี้ยปั้นหน้าเคร่งเครียดกล่าวเสียงเย็นชาว่า สื่อชิวซัวไม่ใช่ทารกอมมือที่ต้องการให้ผู้คนดูแลพวกท่านก็ไม่ได้ส่งมอบมันต่อข้าพเจ้า เฮงแม่งงงันวูบพึมพำว่า หรือว่ามันติดตามผู้อื่นไปด้วย ท่านใหญ่ไม่เข้าห้องท้องเรือไปชมดู ท่านเล่า ห่วงซี่เนี้ยกล่าวว่า ข้าพเจ้ามีเรื่องของข้าพเจ้าท่านมิต้องยุ่งเกี่ยว นางพลันฉุดดึงมือซิมเปียกุลโถมเข้าห้องท้องเรือ ยามนี้นางเข้าใจในตัวซิมเปียกุลทราบว่าซิมเปียกุลไม่สามารถตัดสินใจด้วยตัวเอง แต่นางมีเรื่องมากหลายต้องถามไถ่ให้กระจ่างชัดนางไม่อาจสะกดกลั้นใจได้แต่แรก เห็งแม่มองดูนางโถมเข้าห้องท้องเรืออย่างแตกตื่นอดร้องถามไม่ได้ว่า หรือว่าพวกท่านมาฆ่าเซียวจับอิดหนึ่งด้วย ห่วงซี่เนี้ยไม่ได้ตอบคำถามข้อนี้ที่ด้านหลังมันยังเกิดซุ้มเสียงหนึ่งดังว่า ต่อให้ผู้คนทั้งแผ่นดินล้วนคิดฆ่าเซียวจับอิดนึงพวกนางทั้งสองก็มีข้อยกเว้น เหงแม่หันควับไปก็พบเห็นเจ้าสำนักเฮงอี่และใบหน้าที่ผอมซูบแห้งกรังของมันดังนั้นถามว่า พวกนางไฉนมีข้อยกเว้นท่านทราบว่าพวกนางเป็นใคร ดวงตาเจ้าสำนักเฮงอี่ปรากฏรอยยิ้มอันกลอกกลิ้งขึ้นกล่าวว่า หากเรายังไม่ตาฝ้าฟางสตรีที่กล่าววาจากับท่านเมื่อครู่ต้องเป็นห่วงซี่เนี้ย เหงแม่สะดุ้งเฮือกใหญ่ มีผู้คนจำนวนมากที่ได้ยินชื่อห่วงซี่เนี้ยล้วนสะดุ้งเฮือกใหญ่ เจ้าสำนักเฮงอี่กล่าวว่า ท่านก็เคยได้ยินชื่อสตรีนางนี้ เหงแม่ย้อนถามว่าท่านไฉนจดจำนางออก นางแม้เป็นสตรีที่ยากต่อแยแต่พลังฝีมือไม่สูงเยี่ยมนักวิชาปลอมแปลงโฉมยิ่งใช้การไม่ได้ เหงแม่ถามอีกว่า ยังมีสตรีอีกนางหนึ่งเป็นใคร เราดูไม่ออกและนึกไม่ออกว่ามีสตรีเยี่ยงไรยินยอมอยู่ร่วมกับนางปีศาจนั้น เหงแม่เปลี่ยนเป็นคำถามเมื่อครู่ท่านพบเห็นซือเล่ายี่หรือไม่ เมื่อครู่ยังเห็น ตอนนี้เล่า เจ้าสำนักเฮงอี่ยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า กระทั่งห่วงซี่เนี้ยยังไม่ทราบว่ามันอยู่ที่ใดเราไหนเลยทราบได้ รอยยิ้มของมันคล้ายจิ้งจอกเฒ่าตัวหนึ่ง เหงแม่ซักถามว่า มันใช่ลงเรือโดยสารลำนั้นหรือไม่ เราไม่เห็นมันลงเรือไป คนใหญ่โตถึงเพียงนี้หรือยังหายสาบสูญได้ เจ้าสำนักเฮงอี่กล่าวอย่างเฉยชาว่า เท่าที่เราทราบผู้ที่ไปมาหาสู่กับฮวงซี่เนี้ยมักหายสาบสูญอย่างกระทันหัน เหงแม่ถลึงมองมันกล่าวเสียงเกรี้ยวกราดว่าท่านที่แท้คิดกล่าวอันใด เรืออยู่บนน้ำคนอยู่บนเรือหากบนเรือไม่มีคนจะไปยังที่ใด เหงแม่พลันถาโถมออกไปพุ่งกระโจนลงในท้องทะเลสาบ เจ้าสำนักเฮงอี่ทอดถอนใจพึมพำว่า คนผู้นี้ดูไปไม่โง่เขลา ครั้งนี้นับว่าหาถูกที่แล้ว พื้นที่ชั้นบนของเรือหอจันวารีแคบเล็กกว่าห้องท้องเรือ แคบเล็กและประณีตงดงาม เชิงเทียนหลอมจากเงินบริสุทธิ์เปลวเทียนผสมกลมกลืนกับแสงจันทร์นอกหน้าต่าง คล้ายเป็นสีเงินบริสุทธิ์ก็มิป่าน เสี่ยวจับอิดหนึ่งยืนซึมเศร้าอยู่ริมหน้าต่างเหม่อมองดูม่านวิการที่ไกลตาตลอดจนเงาภูเขาเลือนสลัวในม่านวิการ ไม่ทราบคิดอะไร เขาใช่นึกถึงผาฆ่าคนที่น่ากลัวนั้นหรือไม่ เปียเปียไม่เห็นสีหน้าของเซียวจับอิดหนึ่งแต่คาดเดาความในใจของเขาออก นางไม่ได้รบกวนเขาขณะที่เขาใช้ความคิดนางไม่เคยรบกวนสมาธิของเขามาก่อน ยามนี้ในใจนางก็นึกถึงเรื่องราวมากหลาย เรื่องที่นางคิดลืมเลือนแต่ลืมไม่ได้ นั่นเป็นเรื่องที่น่าสะพรึงกลัว ประกายอันหวาดหวั่นพรั่นพรึงในดวงตานางยังไม่สิ้นสูญมือของนางยังเย็นเฉียบ ขอเพียงหลับตาลงใบหน้าที่บิดเบี้ยวลี้ลับของคนตาบอดนั้นจะปรากฏขึ้นที่เบื้องหน้า แผ่นฟ้าแผ่นดินเงียบงันวังเวงไม่ทราบผ่านไปนานเท่าใด ในห้องท้องเรือชั้นล่างคล้ายมีคนร้องถามดังๆเปียเปียไม่ทันสดับฟังว่าถามอะไร ก็พบเห็นผู้คนสองคนโถมขึ้นชั้นบนมา เป็นสตรีที่แต่งกายเป็นคนแจวเรือสองนาง นางแทบจดจำออกได้ในบัดดลว่าหนึ่งในสองเป็นห่วงซี่เนี้ย ห่วงซี่เนี้ยก็จับจ้องมองนางถามว่า บนร่างท่านมีรอยปานสีเขียวเช่นนั้นจริงๆนี่เป็นคำถามแรกของห่วงซี่เนี้ยทุกผู้คนล้วนได้ยินห่วงซี่เนี้ยถามเช่นนี้แต่มีผู้ใดทราบว่าคำพูดประโยคแรกที่ซิมเปียกุลคิดกล่าวคืออะไร ในใจนางไม่ทราบมีคำพูดร้อยคำพันคำใดคิดกล่าว แต่ไม่ได้กล่าวแม้สักคำเดียว นางใช่คิดโถมเข้าไปโถมถึงเบื้องหน้าเซียวจับอิดหนึ่งโผไปในอ้อมอกของเขาหรือไม่ แต่นางเพียงยืนก้มศีรษะอยู่ด้านหลังห่วงซี่เนี้ยกระทั่งเคลื่อนไหวยังไม่เคลื่อนไหว เปียเปียไม่ได้ตอบคำถามของห่วงซี่เนี้ย ห่วงซี่เนี้ยก็ไม่ได้ถามต่อทั้งนี้เพราะเซียวจับอิดหนึ่งหมุนตัวมาหันหน้าหาพวกนาง พวกนางทั้งสามคนอย่างนั้นมีผู้ใดเข้าใจความรู้สึกของเซียวจับอิดหนึ่งในตอนนี้ เซียวจับอิดหนึ่งย่อมมองปราดเดียวก็จดจำห่วงซี่เนี้ยกับซิมเปียกุลออก แต่ตอนนี้ดวงตาของเขากลับมองดูปลายเท้าของตัวเอง เขาไม่ทราบว่าสมควรมองดูนางใดเป็นพิเศษ ไม่ทราบสมควรกล่าวกระไรดี ผู้ที่เขาเผชิญหน้าเป็นสตรีที่มีความสำคัญที่สุดในชีวิตของเขาทั้งสามช่วง สตรีทั้งสามนางนี้นางหนึ่งเป็นคนรักที่สลักซึ้งใจเขาโดยไม่มีวันลืมเลือนได้ เขาเผชิญความปวดร้าวและการเคี่ยวกรำทั้งมวลเพื่อนาง ถึงกับไม่เสียดายกับการพลีชีวิตเพื่อนาง อีกสองนางเล่า นางหนึ่งเป็นผู้มีพระคุณช่วยชีวิตเขา นางหนึ่งได้มอบสิ่งที่สตรีหวงแหนที่สุดในชีวิตให้แก่เขา สตรีทั้งสามนี้ล้วนเสียสละทุกสิ่งเพื่อเขาเช่นกัน มีแต่เซียวจับอิดหนึ่งทราบว่าพวกนางเสียสละเพื่อเขาถึงเพียงไหน ยามนี้สตรีทั้งสามนี้ล้วนปรากฏขึ้นที่เบื้องหน้าของเขา หากท่านเป็นเซียวจับอิดหนึ่งท่านสามารถกล่าวอันใด ผิวน้ำนอกหน้าต่างราบเรียบดุจกระจกแต่คนในหน้าต่างบังเกิดระลอกคลื่นในหัวใจขึ้น คนเอ่ยปากเป็นบุคคลแรกคือห่วงซี่เนี้ยย่อมเป็นห่วงซี่เนี้ย นางพลันหัวร่อแล้วหัวร่อพลางกล่าวว่า ดูถ้าพวกเราปลอมแปลงโฉมได้ไม่เลวแม้แต่เซียวจับอิดหนึ่งยังดูไม่ออก เซียวจับอิดหนึ่งก็หัวร่อแล้วเขากล่าวว่า ดีที่เรายังจดจำซุ้มเสียงของท่านออก ห่วงซี่เนี้ยยกมือเท้าเอวกล่าวว่า ท่านเมื่อจดจำพวกเราออกยังไม่รีบรินสุราให้แก่พวกเราจอกหนึ่ง เซียวจับอิดหนึ่งเข้าไปรินสุราให้ในบัดดล ขณะที่เขารินสุราอดกวาดมองห่วงซี่เนี้ยแวบหนึ่งมิได้ ห่วงซี่เนี้ยยกมือเท้าเอวคล้ายเป็นบุคคลที่ไม่กลัวฟ้าไม่กลัวดินไม่นำพาต่อทุกสิ่งตามที่ร่ำลือกัน ซึ่งความจริงนางที่แท้เป็นสตรีเช่นใดเซียวจับอิดหนึ่งไม่ใช่ไม่ทราบ สุราในจอกเปี่ยมปรี่แล้วความสำนึกตื้นตันในจิตใจของเขาก็แทบเอ่อล้นออกมาดุจเดียวกับสุราในจอก เซียวจับอิดหนึ่งทราบว่าห่วงซี่เหนียไม่ต้องการให้เขาลำบากใจ นางยินยอมรับความคับแค้นเองไม่ต้องการให้เขาถูกเคี่ยวกรำ ดังนั้นตอนที่ไม่มีผู้คนหัวร่อนางจะหัวร่อตอนที่ไม่มีผู้คนกล่าววาจานางจะกล่าววาจา ขอเพียงสามารถคลายเงื่อนปมในจิตใจทั้งหมดทำให้ทั้งหมดสบายใจกว่าเดิมไม่ว่าเป็นเรื่องราวใดนางล้วนยินยอมกระทำ ห่วงซี่เหนียเดินเข้ามาช่วงชิงจอกสุราที่เพิ่งรินเปี่ยมปรีไปดื่มรวดเดียวหมดสิ้นกล่าวว่า สุราที่ดี นี่ย่อมเป็นสุราที่ดี ความสามารถในการจำแนกสุราของห่วงซี่เนีย เฉกเช่นกับความสามารถในการดูลักษณะม้าของแปะลัก หากแปะลักบอกว่าม้าตัวนี้เป็นม้าดีม้าตัวนี้ต้องเป็นม้าดีแน่นอน หากห่วงซี่เนียบอกว่าสุราจอกนี้เป็นสุราที่ดีก็ต้องเป็นสุราที่ดีเช่นกัน นางยิ้มพลางกล่าวว่า นี่เป็นสุรานึ่งยีอังถีดาแดงที่เก็บมาเป็นเวลาสามสิบปีสุราชนิดนี้สมควรดื่มคู่กับปูของทะเลสาบเอี้ยเต็งโอ เปียเปียผุดลุกขึ้นกล่าวว่าข้าพเจ้าจะไปนึ่งปูให้แก่ท่าน ห่วงซี่เนี้ยกล่าวว่า ข้าพเจ้าไปด้วยข้าพเจ้ามีความชำนาญในการนึ่งปูกว่าท่าน พวกนางไม่ได้บอกใบ้แก่กันแต่ความนึกคิดเป็นเช่นเดียวกัน คนทั้งสี่หากรั้งอยู่ที่นี้ทั้งสิ้นที่นี้ออกจะเบียดเสียดเกินไป พวกนางยินยอมถอนตัวออกไปพวกนางทราบว่าระหว่างเซียวจับอิดหนิงกับซิมเปียกุลต้องมีคำพูดมากหลายคิดสนทนากัน แต่ซิมเปียกุลยืนอยู่บนบันไดมีหนำซ้ำเงยหน้าขึ้น ตาคู่งามทอแววที่ไม่ว่าผู้ใดก็ไม่อาจเข้าใจได้กล่าวเบาๆว่า บนโต๊ะมีปูแล้ว บนโต๊ะจัดตั้งปูนึ่งไว้จริงๆเปียเปียทราบห่วงซี่เนี้ยก็เห็นแล้วแต่พวกนางไม่ทราบว่าซิมเปียกุลไฉนบอกออกมาไฉนไม่ปล่อยให้พวกนางจากไป หรือว่านางไม่ต้องการอยู่สู้หน้าเซียวจับอิดหนึ่งสองต่อสองอีก เป็นไม่ต้องการหรือว่าไม่กล้า หรือว่านางไม่มีคำพูดใดคิดพร่ำพรรณนาต่อเซียวจับอิดหนึ่งอีก เป็นไม่มีหรือว่ามีมากเกิน ดวงตาเซียวจับอิดหนึ่งก็ทอแววปวดร้าววูบหนึ่งแต่ยังยิ้มพลางกล่าวว่า ปูนี้เพิ่งนึ่งสุกยังไม่เย็นชืดพอดีให้แกล้มสุราได้ หรือว่าพวกเขาคิดดื่มสุราจริงๆ เหตุใดสุรากับความเศร้าหมองจึงแยกกันไม่ออก สุราไหลลงสู่ลำไส้ทุกข์แต่ไม่มีน้ำตา ไม่ว่าผู้ใดก็ไม่ต้องการหลั่งน้ำตาต่อหน้าผู้คน น้ำตาของบุตรธิดาผู้กล้าความจริงไม่ได้หลั่งให้ผู้อื่นดู สุราขังอยู่ในลำไส้ทุกข์น้ำตาคั่งค้างอยู่ในใจ บนใบหน้ามีแต่รอยยิ้มห่วงซี่เนี้ยยิ้มแย้มแจ่มใส หลังจากดื่มสุราหลายจอกคำพูดที่กล่าวคือ บนร่างของท่านมีรอยปานสีเขียวเช่นนั้นจริงๆนางความจริงเป็นบุคคลที่คาดคั้นถามถึงที่สุด คำถามนี้ไม่สมควรถามไม่ว่าผู้ใดพอเห็นสีหน้าของเปียเปียในตอนนั้นล้วนดูออกว่าคนตาบอดนั้นกล่าวไม่ผิด แต่ห่วงซี่เนี้ยพานต้องการให้เปียเปียบอกออกจากปากเอง เปียเปียได้แต่บ่งบอกเมื่อพบพานสตรีเช่นห่วงซี่เนี้ยนางยังมีวิธีอันใดอีก นางก้มศีรษะรับคำว่า เป็นความจริง ห่วงซี่เนี้ยยังถามว่า รอยปานนั้นอยู่ที่ อยู่ที่ตำแหน่งที่มันบ่งบอกจริงๆเปียเปียหน้าแดงสดใส หน้าแดงสดใสพลางก้มศีรษะลง นี่ความจริงเป็นความลับของสตรีบางครั้งแม้แต่สามีของตัวเองยังไม่ล่วงรู้ คนตาบอดนั้นทราบได้อย่างไรหรือว่ามันมีดวงตาอันลี้ลับคู่หนึ่งจริงๆ ห่วงซี่เนี้ยเหลียวหน้าไปยังเซียวจับอิดนึง ท่านใช่ทราบหรือไม่ว่าบนร่างนางมีรอยปานเช่นนี้รอยหนึ่ง คำถามนี้นางย่อมไม่ถามออกมา นางจะอย่างไรไม่ใช่สตรีวู่วามปานนั้น เปียเปียกลับหน้าแดงเข้มกว่าเดิมพลันกล่าวว่า ความลับนี้นอกจากมารดาข้าพเจ้าแล้วมีเพียงคนผู้หนึ่งทราบได้ ห่วงซี่เนี้ยชิงถามว่า ผู้ใด ตัวกอข้าพเจ้า เทพสำราญกอซูเทียน อืม ห่วงซี่เนี้ยตะลึงลานกับที่เปียเปียกล่าวอีกว่า หลังจากที่มารดาข้าพเจ้าเสียชีวิตผู้ที่ล่วงรู้ความลับของข้าพเจ้านี้มีแต่เขาไม่มีบุคคลที่สองอีก นางกล่าวอย่างเด็ดเดี่ยวยิ่ง นางมิใช่สตรีที่ชะล่าเลินเล่อหรือปล่อยตัวปล่อยใจอยู่แล้ว ห่วงซี่เนี้ยเชื่อคำพูดของนางปากกล่าวว่า แต่ว่าตัวกอท่านไม่ใช่เสียชีวิตแล้วหรือ เปียเปียหน้าซีดขาวกว่าเดิม ดวงตาทอแววหวาดหวั่นพรั่นพรึงนั้นอีกคราแต่หาได้เอ่ยปากไม่ห่วงซี่เนี้ยกล่าวอีกว่า หลังจากที่ตัวกอท่านเสียชีวิตความลับนี้ใหญ่ไม่ใช่ไม่มีผู้คนล่วงรู้ เปียเปียยังคงไม่เอ่ยปากแต่อดชำเลืองมองเซียวจับอิดนึงแวบหนึ่งไม่ได้ ใบหน้าเซียวจับอิดนึงก็ซีดขาว ดวงตากลับทอแววหวาดหวั่นพรั่นพรึงยังบอกไม่ถูกชนิดหนึ่ง ในโลกมีเรื่องราวใดสร้างความหวาดหวั่นพรั่นพรึงแก่เซียวจับอิดนึงได้ สิ่งที่เซียวจับอิดนึงกับเปียเปียหวาดหวั่นกลั้นพรึงใช่เป็นเรื่องเดียวกันหรือไม่ ห่วงซี่เนียมองดูเซียวจับอิดนึงเหลียวดูเปียเปียเลียบเคียงถามว่า ในใจพวกท่านนึกถึงอะไร เปียเปียฝืนยิ้มพลางตอบว่า ไม่มีใด ห่วงซี่เนียหัวร่อพลางกล่าวว่า หรือพวกท่านยังเข้าใจว่าเทพสำราญยังไม่ตาย เปียเปียปิดปากลงกระทั่งยิ้มยังยิ้มไม่ออกเซียวจับอิดนึงก็ปิดปากลง คนทั้งสองคล้ายยอมรับโดยดุษฎีห่วงซี่เนียมองดูสีหน้าหนุ่มสาวทั้งสอง ในใจพลันบังเกิดความหนาวเย็นแผ่ซ่านขึ้น นางรู้จักเทพสำราญคนผู้นี้มีอำนาจมารอันลี้ลับชนิดหนึ่ง มันเองมักบอกว่าในโลกไม่มีเรื่องราวที่มันทำไม่ได้ หากบอกว่าในโลกมีคนผู้หนึ่งที่ตายแล้วฟื้นคืนชีพได้ คนผู้นั้นต้องเป็นเทพสำราญ อย่าว่าแต่เซียวจับอิดหนึ่งเพียงเห็นเทพสำราญกระโดดลงสู่หุบเหวไม่ได้เห็นซากศพของมัน ห่วงซี่เนียดื่มสุราอีกจอกหนึ่งค่อยฝืนยิ้มพลางกล่าวว่า ไม่ว่าอย่างไรคนตาบอดนั้นต้องมิใช่มัน เซียวจับอิดหนึ่งพลันถามว่า เพราะเหตุใด ทั้งนี้พระเทพสำราญเป็นคนเตี้ยแคระ คนตาบอดนั้นกลับมีรูปร่างเช่นเดียวกับผู้คนทั่วไป ท่านใช่คาดคิดหรือไม่ว่าเทพสำราญอาจไม่ได้เป็นคนเตี้ยแคระมาแต่กำเนิด ห่วงซี่เนียไม่ได้คาดคิดมาก่อนจึงกล่าวว่า ท่านไฉนคาดคิดเช่นนี้ ทั้งนี้เพราะตอนนี้เราเพิ่งทราบว่า คนเตี้ยแคระผู้หนึ่งไม่อาจฝึกปรือพลังฝีมือเช่นมันได้ แต่เทพสำราญเป็นคนเตี้ยแคระผู้หนึ่งชัดๆเสี่ยวจับอิดนึงขบคิดแล้วถามว่า ท่านเคยได้ยินเรื่องราวของง้วนเองทารกธาตุพลังของผู้บำเพ็ญพรตหรือไม่ หวงซี่เนียเคยได้ยินมาผู้บำเพ็ญพรตในลัทธิเต๋าล้วนมีพลังเทพประจำตัวหากฝึกพลังเทพเป็นรูปเป็นร่างสามารถบังคับให้หลุดลอยจากคราบสังขารได้ พลังเทพมักมีขนาดเล็กกว่ามนุษย์ปุถุชนดังนั้นมีอีกชื่อหนึ่งว่าทารกธาตุพลัง ความลึกล้ำพิสดารของแนววิชานี้ย่อมไม่อาจใช้ถ้อยคำอันรวบง่ายไม่กี่ประโยคอธิบายเข้าใจได้ ห่วงซี่เนียกล่าวว่าแต่นั่นเพียงเป็นเทพนิยายเท่านั้น นั่นเพียงเป็นเทพนิยายจริงแต่เทพนิยายหาใช่ไม่มีหลักฐานอ้างอิงไม่ หลักฐานอ้างอิงอันใด เซียวจับอิดหนึ่งกล่าวว่า ตามคำร่ำลือมีวิชาฝีมือแขนงหนึ่งหากฝึกปรือถึงขั้นสุดยอดร่างกายจะหดเล็กลงดุจทารก เขากล่าวเสริมว่า วิชาฝีมือนี้เรียกว่าก้าวกวงหวงทง ทุกทออ่างกุกบ่อเสียงชิงกง ลมปราณไร้ลักก้าวหวนคืนทารกผลัดรูปเขาเปลี่ยนกระดูก ห่วงซี่เนียหัวร่อแล้วกล่าวว่า ท่านเคยเห็นวิชาฝีมือนี้มา ไม่เคย ดังนั้นวิชาฝีมือนี้เพียงเป็นคำร่ำลือเท่านั้น คำร่ำลือยิ่งไม่ใช่ไม่มีหลักฐานอ้างอิง ห่วงซี่เนี้ยกล่าวว่า ดังนั้นท่านเห็นว่าเทพสำราญฝึกปรือวิชาฝีมือนี้สำเร็จ ในโลกหากมีคนผู้หนึ่งฝึกปรือวิชาฝีมือนี้สำเร็จคนผู้นี้ต้องเป็นมัน ห่วงซี่เนี้ยหัวร่อไม่ออกแล้วเซียวจับอิดนึงกล่าวสืบต่อ คนผู้หนึ่งไม่ว่ามีพลังฝีมือลึกล้ำปานใดหากรับบาดเจ็บสาหัสจะเกิดอาการสลายพลัง ห่วงซี่เนี้ยนิ่งรับฟังเซียวจับอิดนึงกล่าวอีกว่า ผู้ที่ฝึกปรือลมปานก้าวหวนไร้ลักหลังจากที่เกิดอาการสลายพลังรูปร่างจะกลับคืนสู่ลักษณะเดิม เขากล่าวเสริมว่า เปียเปียไม่ใช่คนเตี้ยแคระขณะที่นางจำความได้เทพสำราญก็เป็นยอดฝีมือที่หนึ่งแห่งแผ่นดิน ห่วงซี่เนี้ยกล่าวว่า ดังนั้นท่านเข้าใจว่าเทพสำราญความจริงไม่ใช่คนเตี้ยแคระ หากแต่ฝึกปรือลมปราณก้าวหวนไร้ลักร่างค่อยหดเล็กลง อืม แต่มันร่วงหล่นลงสู่ก้นหุบเหวรับบาดเจ็บสาหัส พลังฝีมือแตกซ่านสลาย ดังนั้นร่างสูงใหญ่ขึ้น เรื่องนี้ฟังดูเหลวไหลยิ่งน่าหัวร่อยิ่งแต่เซียวจับอิดนึงไม่ได้หัวร่อเขาพบเห็นเรื่องราวที่เหลวไหลกว่านี้มาแล้วโลกนี้ความจริงเต็มไปด้วยความพิสดาร ห่วงซี่เนี้ยความจริงก็คิดหัวร่อแต่พลันเห็นสีหน้าของเซียวจับอิดนึงก็หัวร่อไม่ออกแล้ว นางถามว่า ท่านเข้าใจว่าคนตาบอดนั้นเป็นเทพสำราญจริงๆ อาจเป็นไปได้ ท่านอาศัยข้อใดเข้าใจว่าเป็นไปได้ เซียวจับอิดนึงกล่าวว่า นอกจากเทพสำราญแล้ว คนตาบอดนั้นนับเป็นยอดฝีมือที่กล้าแข็งที่สุดเท่าที่เราเคยพบผ่านมามันมิเพียงมีฝีมือลี้ลับมีหนำซ้ำข้อแขนบิดพับได้ตามใจปรารถนา ห่วงซี่เนี้ยก็เห็นแล้วกระดูกทั่วร่างของคนตาบอดนั้นคล้ายอ่อนร่วนปราศจากข้อต่อแม้แต่น้อย เซียวจับอิดนึงกล่าวว่า ฟังว่าวิชาฝีมือนี้เรียกว่ายูเกียโยคะ โยคะ สองคำนี้เป็นภาษาเทียนเต็กชมพูทวีป ที่คนตาบอดนั้นฝึกปรือเป็นวิชาฝีมือชมพูทวีป เซียวจับอิดนึงกล่าวว่า อย่างน้อยวิชาโยคะเป็นวิชาฝีมือชมพูทวีปตามคำร่ำลือ รมปานเก้าหวนไร้ลักก็สืบทอดมาจากชมพูทวีป วิชาฝีมือทั้งสองชนิดนี้มีส่วนใกล้เคียงกันยิ่ง ยังมีเล่า คนตาบอดนั้นหน้าบวมฉุ ตาขาวกลับกลายเป็นสีเหลืองอาจบางทีสืบเนื่องจากตอนอยู่ในหนองบึงใต้ผาฆ่าคน ยามหิวโหยรับประทานไม่เลือกอาหารหลงรับประทานหญ้าพิษชนิดหนึ่งนามคอล้อทอง คอล้อเป็นพุ่มไม้ชนิดหนึ่งซึ่งงอกเงยอยู่บนหน้าผา คอล้อที่เหลืองซีดถูกชาวทิเบตนำมาจัดแปลงเป็นสีย้อมสีเหลืองกาสาวพักของลามะนิกายเหลืองย้อมมาจากคอล้อเอง แต่คอล้อทองกลับมีพิษร้ายแรงเป็นหญ้าพิษที่ยากจะพบเห็นชนิดหนึ่ง ห่วงซี่เนี้ยถามว่า ผู้ที่รับประทานคอล้อทองลงไปจะกลับกลายเป็นเช่นนั้น หากแม้ไม่ตายจะกลับกลายเป็นเช่นนั้น ห่วงซี่เนียทอดถอนใจกล่าวว่า ท่านคล้ายทราบเรื่องราวกว่าการก่อนมากนัก เสี่ยวจับอิดนึงฝืนยิ้มกล่าวว่า สองปีมานี้เราอ่านหนังสือไม่น้อย ชาวยุทธจักรคงคิดไม่ถึงว่าสองปีนี้ท่านยังมีเวลาอ่านหนังสือ สองปีที่ผ่านมาเราฝึกฝีมือรุดหน้ากว่าเดิมจริง คนตาบอดนั้นก็คล้ายกล่าวเช่นนี้ เสี่ยวจับอิดนึงกล่าวว่า เมื่อสองปีก่อนหากมันไม่ได้ประมือกับเราไหนเลยทราบความตื้นลึกหนาบางของฝีมือเรา ดวงตาของเขาเป็นประกายกล่าวสืบต่อ ประการสำคัญที่สุดคือ ในโลกไม่มีผู้ใดสามารถมองเห็นเรื่องที่ผู้อื่นมองไม่เห็น ไม่ว่ามันเป็นคนตาบอดหรือไม่ก็ตาม ห่วงซี่เนียกล่าวว่า นอกจากเทพสำราญแล้วก็ไม่มีบุคคลที่สองที่ล่วงรู้ความลับของเปียเปีย เซียวจับอิดนึงไม่กล่าวกระไรอีกและไม่ต้องการกล่าวอีกเรื่องนี้ดูไปรวบรัดดุจเดียวกับหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง ใจกลางฝ่ามือของห่วงซี่เนี้ยเย็นเฉียบ ดวงตาก็ทอแววหวาดหวั่นพรั่นพรึงพึมพำว่า หรือว่าคนที่เลี้ยงสุนัขก็เป็นมัน เซียวจับอิดนึงทวนคำว่า คนเลี้ยงสุนัข เขาไม่เข้าใจคำพูดประโยคนี้ผู้ที่เข้าใจคำพูดประโยคนี้มีไม่มากนัก ห่วงซี่เนี้ยก็ทราบว่าเขาไม่เข้าใจจึงกล่าวว่า คนเลี้ยงสุนัขเป็นจงจู้ของหน่วยงานฟ้า ท่านก็รู้จักหน่วยงานฟ้า ห่วงซี่เนี้ยยิ้มพลางกล่าวว่า ข้าพเจ้าแม้อ่านหนังสือไม่มากแต่ล่วงรู้เรื่องราวไม่น้อย รอยยิ้มของนางกลับคืนสู่ความแจ่มใส ดวงตาก็สุขใส ทั้งนี้เพราะนางเพิ่งดื่มสุราลงไปสามจอก ตอนนี้ความจริงไม่ใช่เวลาดื่มสุราแต่หากคิดลืมเลือนเรื่องบางประการก็จะดื่มสุราในเวลาที่ไม่สมควรดื่มสุรา มีหนำซ้ำดื่มรวดเร็วและมากมายนางกล่าวเสริมว่า ข้าพเจ้ามีเพียงทราบชื่อหน่วยงานฟ้าทั้งยังทราบว่าจงจูของหน่วยงานฟ้าเลี้ยงสุนัขเล็กๆตัวหนึ่ง เสี่ยวจับอิดนึงถามว่า ท่านทราบได้อย่างไร ย่อมมีคนบอกต่อข้าพเจ้า ผู้ใด โต่งิ้ม เสี่ยวจับอิดนึงถามต่อโต่งิ้มเป็นใคร โต่งิ้มเป็นคนที่ชักนำข้าพเจ้าไปยังเรือแปดเซียน เรือแปดเซียน เขาคล้ายไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนห่วงซี่เนียมองดูเขากล่าวว่า หรือว่าท่านไม่รู้จักเรือแปดเซียน ไม่รู้จัก ท่านไม่ได้ไปยังเรือแปดเซียน ไม่ได้ไป ห่วงซี่เนียตะลึงลานกับที่ นางทราบว่าหากเซียวจับอิดนึงไม่ทราบเรื่องหนึ่งก็ต้องไม่ทราบจริงๆแต่นางขบคิดไม่เข้าใจว่าเซียวจับอิดนึงไฉนไม่ทราบ ดังนั้นถามว่า ท่านจำได้หรือไม่ว่าเจ้าฉลามสมุทรและพวกเชื้อเชิญท่านไปดื่มสุราบนเรือลำหนึ่ง เซียวจับอิดหนึ่งย่อมจำได้ห่วงซี่เนี้ยกล่าวเสริมว่า เรือลำนั้นเป็นเรือแปดเซียน เซียวจับอิดนึงนับว่าเข้าใจแล้วดังนั้นกล่าวว่าแต่เราไม่ได้ไปยังเรือลำนั้น เพราะเหตุใด ทั้งนี้เพราะคนนำทางไม่ยอมนำพาเราไป ห่วงซี่เนี้ยกลายเป็นฝ่ายไม่เข้าใจกล่าวว่า เพราะเหตุใด ทั้งนี้เพราะมันเกรงเกรงเราถูกลอบทำร้ายไม่ต้องการเห็นเราตกตายที่เบื้องหน้ามัน มันเป็นใคร มันเป็นบุรุษหนุ่มที่ส่งเทียบเชิญไปยังหมู่บ้านไร้ตำหนินั้น เป็นเซียวจับยี่หนึ่ง เซียวจับอิดหนึ่งผงกศีรษะรับห่วงซี่เนียยิ้มอีกรากล่าวว่า ซึ่งความจริงข้าพเจ้าสมควรได้คิดแต่แรกว่าเป็นมันเซียวจับยี่หนึ่งหากเห็นเซียวจับอิดหนึ่งตกตายที่เบื้องหน้าคงต้องลำบากใจ นางยิ้มพลางกล่าวสืบต่อ หากเซียวจับยี่หนึ่งไม่ช่วยเหลือเซียวจับอิดหนึ่ง ยังมีผู้ใดยินยอมช่วยเหลือเซียวจับอิดหนึ่ง เซียวจับอิดหนึ่งฝืนยิ้มกล่าวว่าแต่เราคาดฝันไม่ถึงว่าเราจะคบหาเซียวจับยี่หนึ่งเป็นสหาย ห่วงซี่เนียกล่าวถามว่า เซียวจับยี่หนึ่งไม่ยอมนำพาท่านไปยังเรือแปดเซียนกลับนำพาท่านไปยังที่ใด นำพาเราไปเสาะหาคนผู้หนึ่ง เป็นเปียเปีย ย่อมเป็นเปียเปีย หากไม่ใช่เพื่อช่วยเหลือเปียเปีย แม้ทราบว่าการไปยังเรือแปดเซียนต้องตายเซียวจับอิดหนึ่งก็ต้องบุกฝ่าสักครา ต่อให้เซียวจับยี่หนึ่งไม่ยอมนำพาเขาไป เซียวจับอิดหนึ่งก็ต้องสืบเสาะไปเอง เซียวจับอิดหนึ่งมิใช่บุคคลที่ไม่ยอมให้ผู้อื่นจูงจมูกไป แต่เพื่อเปียเปียสภาพการก็แตกต่างไปแล้ว